เมื่อผมลงคลิปนี้ไป
เดี๋ยวให้ดูทำไมโรงเรือนของเรามันเย็นจริงๆอ่ะ สามสิบ คำถามดีนะขอบคุณมากครับ แต่ผมต้องบอกว่ามันไม่มีตังค์ขนาดนั้นครับ ถ้าถ้าติด chiller ในโรงเรือนนี้มันมันไม่ work ครับ สองเหตุผลเราอ่ะ อยากใช้ระบบ โรงเรือนอ่ะที่มันต้องการใน อากาศเรียกว่า tropical lowland ครับ ก็เลยทีนี้มันร้อนอยู่ดี ความชื้นอยู่ดี แต่เราอยากให้พืชมันอยู่ได้ ก็เลยดีไซน์โรงเรือนนี้ครับ ดีไซน์โรงเรือนนี้เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับมันเป็นยังไง แต่สรุปให้อากาศมันถ่ายเท มันจะอากาศจากข้างนอกเข้าไปได้ แล้วก็จะจะเข้าไปข้างๆกับข้างหน้ากับด้านหลังนะครับ แล้วก็อากาศจะเข้าออก แล้วก็ออกตรงกลางครับ จริงๆแล้วโรงเรือนแบบนี้มันมีทุกทุกคนคิดว่ามันมีอ่ะ แต่ปัญหาใหญ่สุดนะครับ อากาศมันมันเรียกว่า stagnant air อากาศมันไม่ได้ไปไหน แล้วก็มันร้อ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 น เวลาทำโรงเรือนสูงก็มีปัญหาเหมือนกันว่า อากาศมันออกไม่ได้ ในโรงเรือนเราอ่ะมันมีอากาศเข้าออกตลอด แล้วก็ถ่ายเทไหม นี่เราไม่ได้จับไม่มีลมข้างนอก อากาศไปไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ ถ้าผมเปิดพัดลมอันนี้น่าจะเดินอีกทีใช่ไหมครับ เนี่ย ข้างนอกดูต้นไม้นะ ไม่มีลมเลย ไม่มีพายุไม่มีอะไรเลยครับ นี่เดินเองใช่ไหมใช่ไหม เราไม่ได้จับนะ ดูดีๆนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เวลาเรานั่งแบบนี้นะครับ โอ้อากาศเข้าออกตลอด ดีไซน์ของโรงเรือนครับ ที่มันให้ให้ ข้างในในโรงเรือนมันเย็นกว่าจริง ๆ ครับ แต่ว่าถ้าเราติดแอร์เย็นหรือ cooling นะครับ มันสู้ไม่ได้จริง ๆ ครับ ในราคาที่เราทำอันนี้เป็นทรงปอนตารางเมตรนะครับ มันไม่ไหวสำหรับพืชนี้นะครับ พืชอื่นน่าจะได้นะครับ แต่แต่เรามันอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าประมาณ ห้า องศานะครับ แนะนำสองอย่างครับ อันดับหนึ่ง พ่นสีพ่นสีที่เราเคยให้ดูครับ เรียกว่าโซมปราโซ ได้ประมาณ สอง องศาน้อยสุดถึง ห้า องศามากสุดครับ ราคาต่อตารางเมตรไม่ถึงบาทมาบาท สามสิบ สตางค์ครับ วิธีการสองใช้ shading ของเรา แต่ shading ของเรามันมากับโรงเรือนนะครับ ราคาประมาณ แปดร้อย บาทต่อตารางเมตร ไม่รวมค่าติดตั้งครับ ก็เลยแนะนำ พ่นสี มันจะถูกที่สุด ถ้าผมเลิกนะครับ ผมแนะนำพ่นสีเถอะ เวลาร้อนก็ร้อน สำคัญที่พ่นนะครับ ไม่ใช่องศาจริงๆสำคัญที่พืชมันอยู่ได้ครับ พืชมันจะสู้ได้ มันจะไหว ไปดูทุกโรงเรือนของเราอ่ะเห็นเลยพืชของเรามันสมบูรณ์มันแข็งแรงครับถ้าไม่พ่นนะครับยอดมันไม่ไปต่อก็เลยแนะนำซื้อเถอะ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ด้วยนะครับสวัสดีครับ